สวัสดีค่ะพบกับป้าถาเหมือนเดิมนะคะ วันนี้ป้าถาก็จะมาผัด พริก ลูกชิ้นปลากับสตอเจนะคะ ทุกคน ป้าถาไม่ได้เข้าครัวมาหลายวันเนาะ วันนี้ก็ว่างอยู่บ้านนะคะ วันนี้ก็มีได้ ได้ทำอาหาร ช่วงนี้ก็เป็นเทศกาลกินเจนะคะป้าถาก็กินเจด้วย อันนี้ป้าถาก็จะผัดเจนะคะ ป้าถาผัดน้ำมันใส่พริกแล้ว ป้าถาจะเติมน้ำเหมือนเดิม อาหารเพื่อสุขภาพป้าถานะคะทุกคน ไฟมันแรง น้ำพริกเจนะคะ แกงเจ ช่วงนี้ป้าถากินเจเก้าวันนะคะทุกคนป้าถาล้างท้องอีกหนึ่งวันก็เป็นสิบวัน เทศกาลกินเจใหญ่ถือศีลกินเจ งดเนื้อสัตว์ทุกชนิด ช่วงอาทิตย์ที่แล้วป้าถาป่วยด้วยอะไรด้วย ก็เลยไม่ได้มีไม่ได้ทำอาหาร ป้าถาทำพริกไปเก็บสตอมาเมื่อวาน แล้ววันนี้ป้าถาก็เลยมาแกงมาผัด พริกสตอใส่ ลูกชิ้นเจ ลูกชิ้นปลานะคะ ลูกชิ้นปลาเจ อาหารง่ายๆ ช่วงที่ผ่านมาป้าถาไม่ได้ทำกับข้าวป้าถาก็จะซื้อเขากินเนาะ จะซื้อเขาตลอด แต่เป็นอาหารเจนะคะ ป้าถาทำกับข้าวป้าถาจะชอบมีน้ำนิดๆ ไม่ว่าจะผัดไม่ว่าจะ ผัดจืดผัดเผ็ดป้าถาจะมีน้ำเพื่อไว้คลุกข้าว ก็แค่นี้นะคะ เครื่องปรุงป้าถาก็มีเกลือชมพู มี น้ำตาล มีซอสปรุงรส ให้ลูกชิ้นมันสุกก่อน ผัดให้ลูกชิ้นมันสุก สักแป๊บหนึ่ง แล้วเดี๋ยวเราค่อยใส่สตอลงไป เมื่อวานไปเก็บสตอที่ทำงานนะคะ ไม่ได้ไม่ได้สตอบ้านป้าถานะ ที่ทำงานในโรงพยาบาลอ่ะ โอ้โห สตอมันเยอะมาก แต่ยุงก็เยอะ ใครดูในคลิปที่ป้าถา เก็บเอให้ ให้เก็บสตอกัน กล้องมันจะไม่ มันจะยุกยิก เพราะว่า มันยุงมันกัดป้าถา ยุงเยอะมากในหน้าฝนเนาะ สู้ไม่ไหวอ่ะ สู้ยุงไม่ไหว ชิมรสชาติให้ได้ก่อน น้ำตาลลงไปนิดนึง นี่ค่ะสตอเก็บเองนะคะ สดๆเมื่อวานนี้ วันนี้เราก็ยวนหยุดแล้วก็มาทำกับข้าวได้เลย เก็บใหม่ๆกรอบๆเลยค่ะ น้ำแห้งอีกแล้ว สตอไม่ทันสุก น้ำแห้งอีกแล้ว พริกแกงเจ้านี้จะออกเผ็ดหน่อยๆ ใบมะกรูดค่ะ จะหอมใบมะกรูด โอเคนะทุกคน รสชาติได้แล้วนะคะ ผัดสตอลูกชิ้นปลาป้าถาก็เสร็จแล้วนะคะทุกคน ฝากกด love กดไลค์กด subscribe ป้าถาด้วยนะคะ ขอบคุณทุก love ทุกไลค์ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่เป็นกำลังที่เป็นกำลังใจให้ป้าถา bye bye ค่ะ แล้วเจอกันป้าถาในคลิปหน้านะคะป้าถาจะทำอาหารเจอะไรอีก ช่วงนี้ป้าถาทำงานป้าถาก็เลยไม่ค่อยมีเวลาได้ทำอาหารนะคะทุกคน ขอบคุณทุกครั้งทุกท่านนะคะที่เข้ามารับชม บ๊ายบายค่ะ แล้วเจอกับป้าถาในคลิปหน้านะคะ